ต่อไปลูกเราจะทำข้อหนึ่งขีดสามต่อไปเลยนะลูกนะ ซึ่งหนึ่งขีดสามเนี่ยมันเป็นทักษะของนักบัญชีทุกคนที่ต้องรู้ไว้ นะครับอ่ะเรามาดูหนึ่งขีดสามในหน้าสิบหกนะลูกนะว่าเขาทำยังไงเขาบอกว่า หนึ่งขีดสามหน้าสิบหกนะลูกเปิดหนังสือหน้าสิบหกดูหนึ่งขีดสาม จงแก้ไขรายการที่ผิดพลาดและรวมจำนวนเงินให้ถูกต้องหมายความว่าจุดประสงค์ของโจทย์ข้อหนึ่งขีดสามเนี่ยก็ต้องการฝึกทักษะคือการข้อแนะนำในการเรียนบัญชีที่ครูสอนนักเรียนไปว่า ถ้าเกิดเราเขียนตัวเลขทางบัญชีผิดนะครับถ้าเป็นจริงๆแล้วเราจะต้องทำการแก้ไขยังไง นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันว่าตามหลักแล้วเนี่ยนักบัญชีเวลาเขียนตัวเลขผิดเราจะมีหลักในการแก้ไขยังไง นะครับอ่ะมาดูลูกเดี๋ยวเราทำหนึ่งขีดสามพร้อมกัน นะครับเดี๋ยวดูครูทำก่อนแล้วหนูค่อยลอกตามนะลูกนะอ่ะมาดูครับเริ่ม เราเขียนตรงนี้ขึ้นหน้าใหม่เลยนะลูกแบบฝึกหัดหนึ่งขีดสามขึ้นหน้าใหม่เลย นะลูกโอเคครับขึ้น หนึ่งขีดสามไม่ต้องลอกโจทย์ลูกนะครับให้นักเรียนตีตารางลงไปก่อนลองนับดูสิครับเราจะตีกี่บรรทัดทั้งหมดนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สรุปเราจะต้องตีตารางทั้งหมดแปดบรรทัดนะครับอ่ะหยิบไม้บรรทัดขึ้นมา แล้วมาตีลูก นะ การตีเส้นเหมือนเดิมครับเราต้องใช้ปากกา สีอะไรลูกสีแดงนะครับอ่ะเราขีดไปเหมือนเดิมลูกตรงนี้กี่เซนกลางหน้ากระดาษเลยนะลูกนะ เหมือนเดิมครับ ห้า ซมคือห้าเซนติเมตร นะครับเราจะขีดลงมาทั้งหมดกี่บรรทัดลูกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบรรทัด เราจะขีดลงมาทั้งหมดแปดบรรทัดนะครับ หนึ่งบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัดสี่บรรทัดห้าบรรทัด หกบรรทัดเจ็ดบรรทัดและแปดบรรทัดพอดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดบรรทัดนะลูกนะ ขีดยาวลงมาเลยลูกแปดบรรทัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ขีดทั้งหมดแปดบรรทัดลูกโอเคนะครับข้างบนเหมือนเดิมลูกเราจะใส่คำว่า ขีดหนูขีดเลยลูกนะตรงนี้ใส่จำนวนเงิน ขีดอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ใส่จำนวนอะไรครับบาทกับสตางค์แบ่งเหมือนเดิมลูก แบ่งเป็นสี่เซนกับหนึ่งเซนติเมตร นะครับ สี่เซนกับหนึ่งเซนติเมตรแบ่งตรงนี้ลูกตรงนี้ สี่เซนตรงนี้หนึ่งเซนโอเค นะครับอ่ะเรามาใส่ลูกใส่ยังไงลูกดูวิธีการนะครับเราก็จะใส่ตรงนี้ว่า จำนวนเงิน เหมือนเดิม ตรงนี้ใส่ บอาทบาทตรงนี้ใส่ สจุดตจุดคือสตาร์โอเคไหมลูกอ่ะหนูกรอกตัวเลขลงไปก่อนตามเขาเลยนะลูกที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้มาหนึ่งล้าน สองหมื่น สองแสนลูกตัวที หนึ่งล้านสองแสนกับอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าสตางค์ โอเคนะลูกนะผมก็กรอกไปตามปกติ นะครับกรอกไปตามที่โจทย์เขาให้มา ค่ะต่อไปกรอกต่อลูกสามหมื่นสองพัน ห้าร้อย มีไหมลูกยี่สิบห้าสตางค์ ต่อไปกรอกต่อลูกสี่หมื่นหกพัน โทษทีลูกสี่หมื่นห้าพัน หกร้อยจุดห้าศูนย์ ต่อไปต่อลูกสองล้าน สามแสน สองหมื่น หนึ่งร้อยจุด เจ็ดห้า และเท่าไหร่อีกเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย อ่ะโอเคครับ เสร็จแล้วรวมยอดลูกด้วยปากกาสีอะไร สีแดงเหมือนเดิมลูกอ่ะหนูรวมยอดสิลูก ตรงนี้ขีดก่อนหนึ่งเส้น และตัวล่างสุดเพื่อรวมยอด ขีดสองเส้นลูกสีแดงนะลูกนะ อ่ะโอเคครับ อ่านโจทย์ต่อ นะครับ โจทย์เนี่ยเขาต้องการให้นักเรียนแก้ไขตัวเลขซึ่งตัวเลขที่ใส่ตรงนี้ บางตัวมันผิด มันผิดเราก็ต้องทำการแก้อะไรลูกแก้ไข นะครับห้ามเอาอย่างลบๆนะเราจะต้องแก้ไขตามหลักของการบัญชีนะครับวิธีการแก้ไขหลักของบัญชีมีอยู่ว่าทำยังไงลูก นักเรียนดูนข้อหนึ่งขีดสามขวามือเขาเขียนว่าอะไร รายการที่ต้องแก้ไขแก้ไขอะไรมั่ง เขาบอกว่าไอ้หนึ่งล้านสองแสนห้าร้อยจุดเจ็ดห้าตัวเนี้ยมันผิด ที่ถูกมันคือหนึ่งล้าน นะครับสองแสนกับห้าสิบบาทจุดเจ็ดห้ามันผิดผิดแก้ยังไงลูก วิธีการแก้ไขตัวเลขที่ผิดทางบัญชี หยิบปากกาแดงขึ้นมาแล้วขีดฆ่าตัวที่ผิด โอเค เอาไม้ทัดทาบเลยแล้วขีดฆ่าตัวที่ผิด นะครับและใส่จำนวนเงินที่ถูกคือเท่าไหร่ลูกหนึ่งล้าน สองแสนกับอีกห้าสิบจุด เจ็ดห้าต้องเป็นอย่างนี้นะลูกนะ ขีดตัวที่ผิดทิ้งและใส่ตัวที่ถูกไว้ด้านบนแล้วเซ็นชื่อคนที่แก้กำกับไว้ ด้านข้าง โอเค เสร็จตัวไหนผิดอีก สามหมื่นสองพันห้าร้อย ผิดอีกที่ถูกต้องเป็น สามหมื่นสองพันยี่สิบห้า สตางค์ เราก็ไม้บรรทัดทาบแล้ว ขีดด้วยปากกาสีแดงนะลูกแก้ไขตัวที่ถูกลูก สามหมื่นสองพัน จุดสองห้าโอเคเซ็นชื่อกำกับคนที่แก้อยู่ด้านข้าง โอเคตัวไหนผิดอีกลูก ตัวที่ผิดอีกคือ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย จริงๆคือ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย ผิดลูกแก้ยังไง ขีดเหมือนเดิมลูก เสร็จปุ๊บใส่ตัวเลขที่ถูกไว้ด้านบน เจ็ดหมื่น ห้าพัน เท่าไหร่ครับห้าร้อย โอเคครับ ฉะนั้นเราก็เซ็นชื่อกำกับไว้ด้านข้าง สรุปตัวที่เราต้องแก้มีกี่ตัว สามตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สาม เห็นไหมครับพอแก้เสร็จนักเรียนก็ทำไมครับ เอามาบวกนะลูกอ่ะเดี๋ยวลองบวกเองนะลูกนะนั่งบวกไป เพราะเราแก้แล้วนี่คือทักษะในการแก้ไขตัวเลขที่ผิด ตามหลักของนักบัญชีนะครับเราจะไม่ใช้ยางลบเราจะไม่ใช้ลิควิดป้ายแต่เราจะแก้ไขตัวเลขที่ผิดด้วยการทำไมครับ ขีดค่าทิ้งด้วยปากกาสีแดงแล้วก็ใส่ตัวเลขที่ถูกไว้ด้านบนด้วยปากกาสีเงิน แล้วก็เซ็นชื่อผู้ที่แก้กำกับไว้ด้านข้าง นะครับฉะนั้นนี่คือหลักในการแก้ทางบัญชีที่เขาใช้ถูกต้องตามหลักของนักบัญชีจริงๆนะครับแต่ปัจจุบัน เดี๋ยวเวลาเราทำแบบฝึกหัด ถ้าผิดอย่างนี้บางคนหน้าหนึ่งผิดสิบตัว ลบสิบทีอย่างนี้ก็ไม่ไหว ครูก็เลยอนุญาตให้พวกเรานะครับ ตั้งแต่หลังจากบทนี้เป็นต้นไป เวลาเราเรียนบัญชีครูอนุญาตให้นักเรียนใช้ liquid paper หรือยางลบลบก็ได้ แต่หนูต้องเข้าใจนะลูกนะ หลักบัญชีจริงๆลบได้ไหมลูกเวลาผิดลบไม่ได้แต่เวลาเราเรียนครูอนุโลมให้พวกเราใช้ยางลบลบได้นะครับใช้ liquid paper ป้ายได้โอเคนะลูกฉะนั้นเดี๋ยวหนึ่งขีดสามนี่คือการแก้ไขข้อผิดพลาดทางบัญชีนะครับในกรณีเราเขียนตัวเลขผิดเราก็แก้ตามนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนกลับไป ก็ลงไปนั่งทำดูนะครับ ทำตามที่ครูบอกทีนี้ครูติอีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากเราแก้ไขในตัวที่ถูกแล้วแต่ยอดรวมเรารวมหรือยังยังเดี๋ยวหนูไปรวมด้วยนะลูกนะหนูรวมใส่ลงไปตรงนี้ด้วยนะครับโอเคครับเช่นการบ้านของอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เราเรียนอะไรไปมั่งข้อแนะนำในการเรียนบัญชีและก็เขียนศูนย์ถึงเก้า หนึ่งหน้ากระดาษแล้วก็ทำแบบฝึกหัดข้อ หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสองและหนึ่งขีดสามนะลูกฉะนั้นอาทิตย์นี้เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะครับ นะครับเราจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปจะสนุกสนานมากกว่านี้เข้าไปอีกนะครับโอเคลูกฉันทำไมเข้าใจอะไรทักไลน์มาได้ลูกนะทักทายกันลูกนะนะฉะนั้นวันนี้ดูแลสุขภาพตัวเองรักษาสุขภาพด้วยลูกนะโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีลูก